เมื่อเรายอมเดินเข้ามาในสนามนี้ เราก็ต้องเคารพหนึ่งเคารพเกณฑ์สองเคารพกรรมการเคารพผู้จัดก็ถามว่าทำไมหนูไม่คาดหวัง เพราะพวกหนูยอมรับกรรมการอยู่ก็เรารู้ตัวเองว่าเราไม่ใช่ taste กรรมการแน่ๆแต่ถ้าสมมติว่าอาจารย์อาจจะชอบหรือใน moment นั้นเราช่วงชิงความรู้สึกนั้นได้
หากอากาศนกน้อมคมใส
ก็ดีไป
เส้นเอาไทยไพ่ฟ้าวาจง อุปรินจรเซินลงยังโฮมโขงคุณเห็นคู่ หากอาปาสัพพมิงสิงยัง เยระดาตั้งให้เลือนยังทั้งปวง แล้วแห่นแทนกังสู่ควง เขนทา ขอเสิน อาราธนาพระพุทธสุดยิ่งแล้วมาเป็นแก้วมงคลยอดยิ่ง ข้าขอเป่า
ถึงเท่าแทนไทย
เทพไทยด่วนมาเป็นมิงประสิทธิสันสิงให้สมพระพรชัยแล้ววายยืนยง